สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Honda Civic Dimension นะคะ เป็นรถปี ศูนย์สอง สีแดงสดเลยนะคะทุกท่าน สมบูรณ์ทุกระบบนะคะ ซื้อไปไปใช้งานทางใกล้ทางไกลได้สบายนะคะ ไม่ต้องซ่อม สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะ มาในราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์แรงค่ะ แน่น เร่งดีนะคะ ไม่มีควันค่ะ เจ้า เจ้าของนะคะ บอกขายในราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ก็ถือได้ว่าราคานี้นะคะ ถูกมากๆ เป็นราคาตัดพ่อค้ากันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน สนใจนัดดูรถทดลองขับก่อนได้นะคะ ตะเข็บนี้เดิมๆนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ รถสภาพสวยพร้อมใช้เลยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ ไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ทางไกลนะคะ คันนี้เครื่องแน่นๆนะคะ พร้อมใช้ราคาไม่แรงค่ะ ติดต่อดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจสามารถโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ